โอเคถ่ายแล้วอ่าก็นะฮะวันนี้มา cast เกม QWOP นะฮะซึ่งเป็นเกมเกมอะไรไม่รู้ครับต้องลองเอ้ยเออ ต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ มีปุ่มอยู่สามปุ่ม Q W O ครับแล้วก็ P นะฮะ โอ๊ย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 หัวโคก โอ๊ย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  วิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ย เลื่อน เฮ้ยเฮ้ย หัวโคก เออ เฮ้ยโอ๊ย ไม้ออกเลย โอ๊ย ค้างเอ้ย เอื้อหัวโขกตาย เอ้ยเอ้ยไปข้างหน้าดิไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า เอ้ยไปดิอย่าลื่นอย่าลื่นอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าลื่นอย่าลื่น ตาย อย่าโอ้ สงสัยมัน มันยากกว่าเล่นมาริโอเนโกะอีกนะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ไปเล่นมาริโอเนโกะดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วลุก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 ขึ้นไปต่อไปต่อเร็วไปต่อไปต่อ หัวโขก เฮ้ยได้เมสโอ้ยล่วง เฮ้ยไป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 ดิ ไปดิอย่าอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าอย่าล่วงอย่าล่วง อย่า อย่าล่วงโอ้ย ไปไปโอ้ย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  เอ้ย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  เอออย่าไปแค่ไปข้างหลังทำทำไม มาข้างหน้าดิ เออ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  เกมอะไรวะ เอ้ย วิ่งได้ศูนย์เมตรนะแบงค์คิดดูดิ
<coughs> วิ่งได้ลบหนึ่งจุดสองเมตรอะเห็นมั้ย
เอ้ยโอ้ ไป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  หัวโขกเอ้ย โอ้ยมันวิ่งมาข้างหลังแทนเนี่ยโอ้ย ไปข้างหน้าดิไปข้างหน้าไปข้างหน้า ทำไมขายกอย่างนั้นวะเอ้ย ไปดิ เอ้ย
หน้าหนาด
เอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย เอ้ย ลื่น เอ้ย เอ้ย พอ เลิก เกมนี้ เกมอะไรไม่รู้
อืม
เลิก พอ